สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวครูจะพาทำพิมพ์ พิมพ์ดอก พิมพ์ขั้วขั้วชบาเนาะ อันนี้จะเป็นชบาใหญ่ตัวนี้นะ ขั้วมันจะใหญ่หน่อยนะคะ เราจะใช้เบอร์นี้ ลักษณะดอกมันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะมีดอก ดอกไม้หรือใบไม้ที่เราต้องการทำพิมพ์เนาะ มีถุงมือด้วยก็ได้ มีซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนตัวนี้เป็นซิลิโคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนบอกว่าไปซื้อซิลิโคนมา มันจะเป็นอะคริลิกนะคะ ดูดูดูที่หลอดมันด้วย มันจะเขียนว่าซิลิโคนร้อยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี้มันจะเขียนว่าซิลิโคนร้อย มัน มันจะไม่เหม็นเนี่ย ซิลิโคนร้อยไม่เป็นกรดไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ มันก็จะมีถามว่ามันไม่เหม็นเลยไหม ไม่ มันก็จะมีกลิ่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยิง นะคะ กรรไกรมีดก็เตรียมให้พร้อมสำหรับจะทำนั่นแหละ แล้วก็วัสลีนนะคะ หรือเบบี้ออยล์ก็ได้ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะทำลักษณะของ เป็นใช้แป้งเนาะ ผสมกับแป้งนะคะ อันนี้ครูจะใช้แป้งมันฝรั่ง ลองดูนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเรา ตัดดอกตัวนี้เนาะ เดี๋ยวครูจะตัดตรงนี้ออกนะ ตรงนี้ครูจะเอาไปทำพิมพ์ด้วย ตรงปลายมันเนี่ย เลือกดอกสวยๆ เลือกดอกที่แข็งแรงหน่อย ตัวนี้เนาะ อันนี้จะมีตั้งแปดกลีบเนี่ย สอง สี่ หก สอง สี่ หก หก เจ็ด เจ็ด แปด เนี่ยยอดข้างบนเนี่ยเลือกเอาสวยๆ สอง อ่ะ อันนี้หลุดละ อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้เราก็จะตัดบนนี้นะ ค่อยๆ ค่อยๆตัดตรงนี้นะ ตัดเอาขั้วมันออก นะคะ ระวังแต่มันจะโดนไอ้นี่นะ ค่อยๆเอาปลายปลายปลายมีดเนี่ยจิกลงไป ตรงขั้วมันนี้นะคะ ระวังกลีบตัวนี้ขาด เราจะใช้กลีบตัวนี้ด้วยนะคะ นั่นขาดไปแล้ว ถ้าขาดแล้วตัวนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะ ขาดตัวนี้ก็ไม่เอาเลย ก็เอาแต่ตัวนี้ เอาแต่ตัวนี้ไว้ โอเค อ่ะ คราวนี้ก็ เดี๋ยวเราจะปาดตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ย ปาดตรงกลีบตรงนี้ กรีดลงมาเลย ปึ๊บ กรีดมาตามโค้งมันนี้นะคะ อันนี้ แล้วเราก็ค่อยลอกออก พอดีมีดตัวนี้มันเปลี่ยนใบใหม่มันคมมาก กรีดนิดเดียวก็ไปแล้ว งานนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะทำลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแกะดอกเนาะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวครูแกะให้ดูใหม่ เพราะว่าเราจะใช้เหมือนกันเดี๋ยวเลือกอันที่มันยาวๆอย่างเงี้ยสลวยๆแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้มีตั้งแปดกลีบสวยดี เนาะ อันนี้เราก็จะใช้เหมือนกัน นะคะเดี๋ยว ต้องยอมสละกลีบตัวนี้แล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปใกล้มันมันจะ เดี๋ยวไปใกล้ก็จะขาดอีก โอเค ยอมสละตัวนี้นะเราจะใช้ตัวนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเล็มตัวนี้ออกนะคะค่อยๆเล็มออก ค่อยๆแซะออก มันจะเป็นเมือกนิดนึง ระวังมันจะโดนกลีบ ค่อยๆเล็มออกจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่นะคะ ในขณะนี้ครูคิดได้แบบนี้ครูก็ทำให้ดูแบบนี้นะ ดีกว่าไม่มีคนทำให้ดูเนาะ ค่อยๆเล็มเข้าไป เอาเป็นว่าให้มันเหลือแบบนี้ นะคะแบบนี้นะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ โอเคเนาะอ่ะคราวนี้ ตัวตัวแรกนี่ครูจะทำเป็นลักษณะพิมพ์ประกบให้ดูก่อนเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครูคิดได้เองนะฝรั่งเขาก็ทำกันเยอะแยะนะ โอเค มา เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกแล้วก็ค่อยเอาหลอดนี้ใส่นะหลอดนี้มันจะมีรูอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาจะปิดไว้บางทีเรามาบอกว่ามันบีบไม่ออกนะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปตัดเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตัวปืนยิงนี่เนาะ
เดี๋ยว ก่อน
เอ่อเครื่องมือคือมันก็จะเป็นมอมแมมหน่อยเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือช่างไปเก็บมาโอเคแบบนี้เนาะเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วอย่าลืมใส่จุก ไม่ใส่ก็ได้จุกนะเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้มันจะ พอยิงเข้าไปอันนี้ตรงนี้มันก็จะดันเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วคราวนี้ครูจะ ลองเอาบีบใส่นี้ก่อนเนาะ เนี่ยมันจะออกมาแบบนี้ ถ้าใครต้องการเยอะๆก็ ไม่ต้องใส่จุกนะคะมันจะบีบได้เยอะกว่ากัน แต่ใส่แล้วก็ใส่เลยอันนี้เหมือนเหมือนขนมเลย เหมือนข้าวปุ้นเลยเหมือนอะไรนะเส้น อันนี้มันจะเป็นลักษณะของซิลิโคนที่เขาใช้ติดกระจกเนาะเป็นซิลิโคนร้อย อ่ะลองดูแค่นี้ก่อนเพราะว่าแบบเรามันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่เนาะ แล้วเดี๋ยว เราก็ปิดฝาตัวนี้ให้สนิทนะคะปิดฝาหา ถุงหาอะไรมาปิดก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะ แข็ง เนาะปิดฝาให้สนิทก่อน ดันไว้อ่ะติดติดตรงจุกมันนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่แป้ง <coughs> ดูนะว่าแป้งแป้งใส่หนึ่งต่อหนึ่งอะประมาณนั้นนะคะประมาณนี้ เนาะเสร็จแล้วจริงๆเอามือลุยเลยก็ได้แต่ เพื่อป้องกัน ใส่ถุงมือนิดนึง มันเวลาบางคนแพ้มันจะลอกนะมืออะ ถ้าไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร โอ้ย เดี๋ยวนะคะถุงมือมันตากแดดมันขาดอ่ะโอเคครูใส่ข้างเดียวแล้วกัน เสร็จแล้วก็เอาวาสลีนเนี่ย ทา ทาถุงมือเรานี่แหละ นะคะ มันจะได้ไม่ติดมือนะ อันนี้กรณีแรกก็คือเราจะ นี่แล้วก็นวดอย่างเงี้ย นะคะนวดกับแป้ง เวลาเรานวดเราก็เอาห่างๆจมูกเรานะคะเพราะว่า เขาบอกว่ามันมีกลิ่นมีมีกลิ่นมันก็มีอยู่นะมันเป็นเคมีเนาะ ห่างสักหนึ่งฟุต ตอนนี้ที่ครูสาธิตเนี่ยครูคือยืนมันจะห่าง แขนหนึ่งนั่นแหละค่ะ ประมาณหนึ่งแขน คือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นสารเคมีเราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ เอาข้างนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเอา เนี่ยมันก็จะนวดได้เนี่ยมันจะเนียน เนาะถ้ามันยังติดอยู่ก็นวดให้มันแป้งมันหมดนะคะ คราวนี้มันเป็นสี สีขาวเนาะสีใสๆจะเอาสีนี้เลยก็ได้หรือว่าต้องการใส่สีเดี๋ยวกูจะลองใส่ อาย อ่ะเดี๋ยวนะมันไม่ค่อยจะถนัดหรอกใส่ถุงมือเพราะว่ามันมาติดถุงมือด้วย ตรงนี้ทาทาน้ำมันมันก็ไม่ทั่ว โอเคนะคะ โอเค พอมันนวดได้แล้วอาจจะถอดถุงมือก็ได้นะแต่บางคนแพ้ก็แนะนำว่าให้ใส่ตลอดนะคะ โอเค อ่ะ ลองใส่สีดูซิ ครูใช้สีผสมอาหารนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะ หยดลงไป ปึ้ง อันนี้ก็นวด สีก็จะติดมือเราคราวนี้ ถ้าเรามีไม้พาย แบบที่เขานวดแป้งอาหารน่ะ เราก็เอาไม้พายนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอแป้งนวลทามือนิดนึง ประมาณนี้ ถ้ามันติดมือเนาะ ก็ทาวาสลีน หรือถ้ามันยังเหนียวอยู่ก็ เอาแป้งนวลเนี่ยทานะคะ เหมือนทำขนมแหละ มันติดมือก็ทา ทาน้ำมันทาแป้งนวลอย่างเงี้ยนะคะ โอเค พอมันปั้นได้ เนี่ยมันจะปั้นได้นะคะ เห็นไหม สีก็ติดโอเคอยู่ อ่า คราวนี้ อ่า พักไว้ก่อน คราวนี้เราก็มาจัดการกับ ตัวกลีบดอกไม้เรานะคะ ทาวาสลีน แล้วก็แบ่ง แบ่งมา แบ่งมา ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ถนัดก็จะวางกับพื้นก็ได้นะ วางกับพื้นก็ได้ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ แป้งจะเหลวไปนิดนึง ทำให้ข้างๆมันสวยก็แล้วแต่เรานะคะ อืม อ้าวเมื่อกี้ครูลืมทาไอ้ข้างล่างนี้ติดซะละ ลืมลืมลืมเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ลืม ค่อยเอาใหม่เอาใหม่ ครูลืมทาพื้น แล้วแป้งก็เหนียวเกินไป โอเค ก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาแซะแล้วก็ประกบ โอเค คราวนี้เราก็มาทำตัวนี้ สอง สี่ หก แปด อันนี้มีตั้งแปดกลีบเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวเรานวดเป็นวงกลมเลยนะคะ ต้องออกตัวก่อนนะคะ ครูไม่ใช่ช่าง แต่ว่าถ้าเราทำใช้เองเนี่ยมันก็โอเคนะคะ สำหรับใช้เองเนาะ อ่า อันนี้เราทาเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากดลงไปเลย พอไหม รู้สึกวงจะไม่พอ ตัวนี้จะยาวกว่า เราก็เพิ่มนิดนึง เอาใหม่ นวดใหม่ ตรงนี้มันไม่ต้องหนาก็ได้นะ เพราะว่าเรา ไม่จำเป็นต้องหนาก็ได้ เพราะว่ามันกลีบบางอยู่แล้ว อันนี้ก็ใหญ่เกินไปเสียดาย อ่าโอเค ใหญ่แล้วก็ใหญ่ไปเลย เสร็จแล้วก็กด ตัวนี้เราไม่ต้องทำพิมพ์ประกบนะคะ กดกลีบลงไปได้เลย ประมาณนี้ มองเห็นไหมเนี่ย เอามือลูบๆให้มันเป็นร่องกลีบนะคะ อืม ประมาณนี้ ซูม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  เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้สำหรับเป็นตัวจุกมัน อันนี้ถ้ามันยาวเราก็ตัดออกได้เนาะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทำอย่างอื่นก็ได้ เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ เป็นวงกลมก็ได้แล้วแต่เรา ตัดออกก็ได้ ครูเอาไว้แค่นี้แหละ โอเคนะคะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ครูวางกับฟิวเจอร์บอร์ดเนาะ มันจะแทะแคะยาก ครูลืมไป มันต้องใช้ถุงพลาสติก ถุงแก้วเนาะ ทาน้ำมันนิดนึง แล้วก็หงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้จะแห้งเร็วๆนะคะ เราก็ตัดขอบออกตามต้องการเนาะ อันนี้ครูทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวถ้าจะประกบ จริงๆแล้วถ้าทำตัวเนี้ย เวลา ใช้งานจริงอ่ะ มันไม่เห็นอยู่แล้วแหละข้างในเนี่ย มันไม่เหมือนกลีบดอกไม้เนาะ กลีบดอกไม้ก็ทำพิมพ์ประกบมันจะเห็นข้างใน อันนี้ประมาณนี้แหละ เนาะ ตรงนี้มันจะพองขึ้นนะ ตามลักษณะกลีบดอกมันแล้วก็กดกดลงไปนิดนึง อันนี้ แล้วก็ถ้า ถ้าเราอยากให้มันแห้งเร็วก็ทำเหมือนกับไอ้อะไรนะ พวกดินปั้นอะเหมือนกัน วางไว้บนที่มัน มีอากาศถ่ายเท อันนี้ ก็ควรจะ จะคว่ำจะหงายก็ว่าไปอย่างเงี้ย อยากให้มันโค้งก็ทำไปอย่างนี้ แต่จริงๆเราไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นพิมพ์กดเนาะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะประกบ เดี๋ยวทำประกบเนาะ เพื่อไม่ให้มันติดเนาะ เดี๋ยวเราทาตัวนี้ตรงริมๆนิดนิดนึง บางทีเขาก็เจาะรูเนาะ เจาะรูก็ได้ แต่ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องเจาะรูหรอก ไม่ได้ประกบอะไรมากมาย จึงประมาณนี้ นี่ก็ประกบ ตรงนี้ทาวาสลีนแล้วนะ ลักษณะของมันเป็นโค้งอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำให้มันบานๆออกไปอย่างนี้ไม่ต้องประกบหมดก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะเปิดขึ้น เราจะทำเป็นที่เปิดขึ้น นี้ก็จะตัดออก ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนมันแห้งนะคะค่ะ มาดูอีกวิธีหนึ่งเนาะ อันนี้จะใส่น้ำสบู่หรือว่าน้ำยาล้างจานเลยเนาะ ใส่ลงไป อันนี้เราทำไม่เยอะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เสร็จแล้วก็คน คนนะคะอ่ะ เราบีบใส่น้ำไอ้นี่เนาะ มันก็จะลอยตัวแบบนี้ เราก็ตะล่อมตะล่อมให้มันหากันแบบนี้ ใส่ถุงมือนะคะสำหรับคนขี้แพ้ อย่างนี้นะ เนี่ยค่ะมันจะไม่ติดมือ ตัวน้ำยาล้างจานอ่ะมันจะทำให้ เนี่ยค่ะมันก็จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้ อันนี้มันจะเป็นแบบใสเนาะอันนี้ถ้าอยากใส่สีก็ใส่ตอนนี้แหละแล้วก็เราก็นวด ถ้าลักษณะแบบนี้เนาะ เราเอาไว้ในน้ำนะถ้าเราจะแบ่งใช้ก็คือเอาไว้ในน้ำเลยแล้วก็แบ่งออกมาใช้แค่ที่เราต้องการจะใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนสดเลยซิลิโคนร้อยไม่ผสมแป้งนะคะ นี่ก็จะเป็นใสๆเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นซิลิโคนที่เขาติดกระจกอะนะ ลองดู เสร็จแล้วเราก็ ตัวแบบมา อันนี้เราทำใบไม้ก็ได้นะลักษณะเดียวกันทำใบไม้กลีบดอกไม้ กลีบดอกกุหลาบกลีบอะไรพวกนี้ เราทำแบบใบไม้ก็ได้นะคะอย่างเงี้ยประมาณนี้อ่ะขึ้นมา นวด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  ถ้าเสร็จแล้วเราก็แปะเลย จะเอาแปะแบบกดวางกับพื้นหรือเราจะไล่ไปอย่างนี้ก็ได้นะแบบเขาทำ แบบฝรั่งเขาทำแบบต่างชาติเนาะเขาทำกลีบ กลีบดอกไม้อะเขาก็จะไล่ไล่ไล่ไปแบบนี้ หรือเราจะหงายขึ้นอย่างนี้ แล้วก็วางกับ อย่างนี้ ถุงพลาสติก ถุงแก้ว ทาน้ำมันนิดนึง แล้วก็วางไปเลย แปะลงไป ประมาณนี้ ถ้าต้องการที่จะตัดขอบก็ตัด ออกนี้ ทำตอนมันหมาดก็ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะจะเหลวไปหน่อย เนี่ย ติดมือเราก็เอาจุ่มลงไปในนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้อีกวิธีการหนึ่งนะคะมันก็จะได้แม่พิมพ์ออกมาเป็นแบบใสๆนะ อันนี้มันจะสะดวก กรณีเราไม่ต้องไปซื้อซิลิโคนที่มันเป็นน้ำแล้วมาผสมตัวเร่งน้ำยาเร่งพวกนั้นน่ะ บางทีมัน เราทำผิดสูตรมันก็เทแล้วมันก็จะ ไม่ได้ตามที่เราต้องการมันจะแห้งเร็วเกินไปหรืออะไรยังไงนี่นะคะอีกวิธีการหนึ่งลองทำดูนะคะ อ่ะโอเคมันแห้งแล้วมาดูกันค่ะ แบบนี้เนาะ แกะยากนิดนึงพอดีครู ลืมทาแป้งขอบขอบมันนี้ เอาตัวที่มันแกะง่ายแล้วกัน อ่าประมาณนี้ เห็นลายมันไหม ลายมันก็จะชัดเจนนะเราก็เอาไว้อย่างนี้แหละเอาไว้ประกบไม่ต้องดึงออกดึงออกแล้วเดี๋ยวมันหาย ประมาณนี้ นี่ค่ะ ลายมันจะชัดเจนเนาะ ส่วนอันนี้เราก็ เอาไว้กด กดแป้ง นี่ค่ะเราก็จะได้ลายออกมาแบบนี้แล้วเราก็ไปตัดเนาะ มันก็จะเป็นลายแบบนี้ จุกมัน อันนี้ที่ที่แป้งตัวนี้มันจะนิ่มซิลิโคนตัวนี้จะนิ่มที่ไม่ได้ใส่ ที่ไม่ได้ใส่ไอ้แป้งนะคะ มันจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆ นี่ลายเขาก็จะชัดเจนอยู่พอสมควร นะ อันนี้กดลายดอกไม้ก็ได้เห็นไหมอันนี้ลายดอกไม้ลายไอ้ กลีบดอกไม้ โอเคเนาะ นี่อันนี้ก็ประมาณนี้ ชัดเจนไหมคะ อันนี้ขอบขอบมันเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาออกหรอกเอาไว้กด เดี๋ยวมันจะหายเนี่ยตัวพิมพ์ประกบมันเนี่ย นะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ